ฉันเป็นคนแรก ว้าวไอศครีมหลายกระป๋องเลย นี่เค้กตาเธอหมดแล้ว ฉันรู้สึกเวียนหัว ทำไมมันถึงไปชี้ตรงนั้นนะ โอ้ไม่นะ รู้สึกเหมือนฉันกำลังถูกลงโทษพริกมันเผ็ดมากเลยนะฉันคงรับรสชาติเค้กไม่ได้ด้วยซ้ำ ใช่เค้กของเธอดูอันตรายมากเพราะพริก แต่ไอศครีมของฉันมันเหมาะกับการตกแต่งหน้าเค้กมาก มันจะทำให้เค้กสวยงามมีสีสันสดใสและยังอร่อยอีกด้วย และฉันยังรู้วิธีทำให้เค้กก้อนนี้มันดีขึ้นไปอีก ฉันทำเค้กบนเค้กอีกที ฉันแค่ต้องเอาไอศครีมออกมาจากถัง มันจะเจ๋งมากถ้าฉันให้เค้กสูงขึ้น ด้วยไอศครีมพวกนี้ ว้าวสูงมากเลย และอย่าลืมมันอร่อยเหาะไปเลย ตอนนี้ฉันจะลองสักชิ้น เดาได้เลยว่ามันต้องเยี่ยมมาก นี่มันเจ๋งมาก อย่างที่ฉันคิดเลยอร่อยเลย เคสบางทีเราอาจจะอยากลองบ้างใช่ไหมแน่นอนอยากสิไม่ล่ะเธอไม่ได้ลองหรอกแต่เธอต้องการเค้กของฉันไปทำไมเมื่อเธอมีเค้กเผ็ดสุดเผ็ดร้อนของเธอรออยู่กินสิ หวังว่าฉันจะไม่พ่นไฟออกมาในคำแรกนะ อวยพรฉันด้วย โอ้ไม่นะปากของฉันกำลังไหม้นี่มันน่ากลัวมากฉันไม่ยอมกินคำต่อไปแน่ๆนี่มันทรมานกันชัดๆอ๋อเหรองั้นเธอต้องเจอกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์มาดูกันว่าเธอจะถูกลงโทษแบบไหนซอสพริกตาบาสโกมันจะทำให้เค้กของเธอเผ็ดขึ้นไปอีกมาฉีดลงไปเลย เธอกำลังทำอะไรนะหยุดนะ จากสีฟ้ามันกลายเป็นสีแดงเลยนี่มันสยองสุดๆปากฉันต้องไหม้แน่ ถ้าไฟไหม้ที่นี่ก็เป็นเพราะเธอทอม ฉันไม่รู้สึกถึงปากของตัวเองเลย เธอมีคนออกมาจากหูด้วย อ๋อฉันว่าฉันกำลังจะบิน ไปไหนเธอต้องกลับมากินเค้กให้หมดนะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้เราต้องหยุดวงล้อด้วยตัวเอง แต่ต้องปิดตาก่อน นี่มันอะไรกันมายองเนสกับแตงกวาดองแล้วฉันทำยังไงทำสลัดเหรอ ใช่แล้วแหละ ส่วนฉันต้องโชคดีแน่นอนขอให้ฉันได้อะไรอร่อยๆไม่ยุติธรรมเลย มาหมุนอีกรอบเถอะ ทุกอย่างยุติธรรมถ้าเธอขี้โกงเธอต้องเจอกับวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ และช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหนล่ะ ฉันรักนูเทลล่าและช็อกโกแลตแท่ง ส่วนฉันต้องทำเบอร์เกอร์ที่อ้วนที่สุด นี่มันอ้วนมากเลย ฉันต้องน้ำหนักขึ้นแน่ มันมีแต่ไขมัน แต่นูเทลล่ามันเยี่ยมมาก ฉันอยากกินมันตลอดเวลา แล้วฉันจะบีบมายองเนสลงไปบนเค้กได้ยังไง มันข้นมาก
What? Oh.
ฉันมีความคิดดีๆแล้วนูเทลล่าของฉันมันก็ข้นเหมือนกัน ดังนั้นฉันจะใช้มันเหมือนซีเมนต์ฉาบลงไปบนเค้กแบบนี้ นี่ต้องเป็นซีเมนต์ที่อร่อยที่สุดในชีวิตฉันเลย
What? Okay.
จากนั้นก็ละเลงมันให้ทั่วด้วยลูกกลิ้ง
Awesome!
โอ้มันดูดีมาก ฉันก็อยากลองเหมือนกัน โอ้ฉันมีช็อกโกแลตอยู่บนหน้า
No!
เยี่ยมไปเลย อย่างน้อยฉันก็ได้กินอะไรอร่อยๆมายองเนสงงๆไม่ยอมมาสักที ออกมาสิ
No!
ในที่สุด แต่มันดูไม่น่ากินเลย มีอะไรแปลกๆกับเค้กของฉัน โอ้เพราะมันยังไม่เรียบดี ฉันต้องเช็คอีกรอบ งั้นในระหว่างนั้นฉันใช้ลูกกลิ้งมาเกลี่ยมายองเนสให้ทั่ว ฉันรู้แล้วว่ามีบางอย่างไม่ถูก ฉันต้องแก้ไขมันนิดหน่อยชั้นบน
Awesome! Oh, really?
นี่มันอะไรกัน มันคือมายองเนสเหรอ
Hey!
เฮ้ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำเธอทำเค้กฉันพังหมดเลย
Uh-oh.
นี่ เธอเหลามาใส่มือฉันทำไมเธอจะได้เลิกกวนฉันสักที ช่วยฉันออกไปหน่อย
Oh no!
ฉันไม่มีเวลามากนะ ฉันต้องใส่ช็อกโกแลตแท่งลงไปบนเค้ก นี่ไง ตอนนี้มันดูเจ๋งมาก มันออกมาสมบูรณ์แบบ แล้วฉันใส่แตงกวาดองลงไปได้ไง จริงๆมันยากมากเลยโดยเฉพาะตอนที่มือเธอติดอยู่ในโหล ดูเค้กของฉันก่อนสิ มันใหญ่มากยังมีช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลย ฉันอยากกินบ้าง อย่างน้อยก็ให้ฉันลองบ้างสิ เดี๋ยวฉันแบ่งเค้กของฉันให้นะ ของเธอเหรอ มันดูน่าขยะแขยง ไม่มีทาง ช็อกโกแลตมหัศจรรย์นี้เป็นของฉันคนเดียว อร่อยจัง พวกเธอต้องลองทำที่บ้านด้วยนะ มันอร่อยจนฉันบรรยายไม่ถูกเลย
Oh no!
ฉันต้องลองของฉัน
You gross!
ฉันไม่ได้ดีใจกับมันเท่าไหร่อ่ะ ฮ่าฮ่าเธอน่าจะได้เห็นหน้าตัวเอง เค้กของฉันมันสยองมาก แล้วรอบนี้ฉันจะได้อะไรนะ ว้าวสายไหม เยี่ยม ผมว่าฉันได้อะไรอร่อยเหมือนกัน
What? Oh.
นี่มันแค่เทียนจิ๋วๆ และเธอก็ต้องกินเทียนนั่นด้วย มันคงตลกมากเลยที่ได้ดู ส่วนฉันจะกินสายไหมของฉัน แต่ก่อนอื่นฉันอยากเล่นกับมันก่อน ถ้ามันทำเป็นหนวดได้ด้วย ไม่ใช่แค่หนวดนะ เป็นเขาได้ด้วย ใช่ ตอนนี้ฉันคือโจรสลัด สายไหมนี่เจ๋งไปเลย อร่อยสุดๆ และที่สำคัญก็สนุกด้วย เห็นด้วย ฉันจะกินมันด้วย หวังว่าเธอไม่ว่านะ มันอร่อยมาก อร่อยเหรอ
Awesome!
นี่ เอาสายไหมของฉันขึ้นมานะ
What? Hey!
ฉันไม่ยอมให้เธอแตะมันอีกแล้ว เอาล่ะ ฉันตกแต่งเค้กดีกว่า ฉันจะทำให้แน่ใจว่าฉันตกแต่งมันทั่วเค้ก นี่ดูสิ ฉันทำสัตว์น่ารักน่ารักกับสายไหมได้ด้วยละ มีทั้งกระต่ายและก็เป็ด พวกมันดูดีมากบนเค้กของฉัน ตอนนี้ก็ถึงเวลาลองแล้ว โอ้อร่อยมาก อย่างที่คิดเลย เค้กกระเทียมก็เจ๋งเหมือนกัน แต่ฉันจะกินมันยังไงดี ฉันคงต้องจุดไฟมั้ง แค่นั้นมันออกมาสวยแน่ๆ เห็นด้วย เค้กออกมาเจ๋งมาก ตอนนี้ก็ถึงเวลาจุดเทียน ยิ่งทำให้เจ๋งขึ้นไปอีก และตอนนี้ก็ถึงเวลาเป่าเทียน ตลกอะไร ดูสิสัญญาณเตือนไฟไหม้ดัง เป็นเพราะเธอ ตอนนี้เราทุกคนจะเปียกหมดเลย ฉันจะทำยังไงดี น้ำโง่ ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ
Oh no!
ยังดีนะที่เค้กไม่เสียหายเท่าไหร่ ฉันยังพูดแบบเดียวกันไม่ได้ แต่มันดูน่าอร่อยสุดๆ
Awesome!
ถึงเวลาฉันเล่าของฉันเหมือนกัน ใช่ฉันก็สนุกดี แต่เค้กนี่อร่อยสุดๆเลย ฉันมีความสุขจัง ทุกคนทำเจลลี่ในขวดให้หน่อยนะคะ โอ้เดี๋ยวจัดให้จ้ะ โอ้ย่าเพิ่งเห็นอะไรแบบนี้ครั้งแรกอะ ง่ายมาก มาดูกันว่าฉันมีอะไรบ้าง โคลานี่แหละที่เราต้องการ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ เจ๋งใช่ไหมะ ฉันชอบโคลา แล้วถ้าไม่ใช้มือล่ะ โอ้ อร่อยจัง อร่อยมากๆโอ้ยไม่นะ ไม่นะ อย่าเลย ฉันรู้สึกไม่ดีเลยเหม็นมาก โอ้ ขอโทษค่ะ ฉันหยุดเองไม่ได้ เอาล่ะ ได้เวลาใส่ลูกกวาดสกิทเทิลกันแล้ว ฉันคิดว่าน้องสาวต้องชอบแน่ๆโอ้ว้าว ฉันมีน้ำเชื่อมเมเปิลอยู่ด้วย ฉันจะใส่ลงไปเลย ยิ่งหวานยิ่งอร่อย ปิดฝาแล้วก็เขย่าขวดกัน เอาล่ะ ดูสิ โอ้ ฝาติดเพราะน้ำเชื่อมล่ะ ให้ตาย ออกสิ เปิดออกมา ช่วยด้วยออกมา อีกนิดนึง ทุกอย่างโอเคไหมหลานสาว โอเคค่ะ โอ้ น้ำเชื่อมติดเล็บด้วยอะ แต่ตอนนี้ก็เปิดขวดได้แล้ว ใช่ เสียดายเล็บจัง ไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าทำอาหารให้น้องรัก ฉันจะทำโคลาเจลลี่ด้วยสเปรย์แช่แข็ง มาดูกัน มัน perfect มากเลย เอ้าย่าหลับแล้วเหรอ เรากำลังทำ challenge กันนะ ดูสิ ไอเดียของหนูมันเจ๋งมาก ย่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์เลยอะย่าจะใช้แจม แยมผลไม้หรือน้ำผึ้งดีนะ ย่าเลือกน้ำผึ้งหลานรัก ย่ากำลังบินไปแล้ว โอ้ย่าล้อเล่นนะ หยุดเล่นแล้วลงมือกันดีกว่า แค่น้ำผึ้งงั้นเหรอ คุณย่าคิดว่าหนูน้อยจะประทับใจงั้นเหรอ งั้นมาดูกันว่าเชฟจะทำอะไรได้บ้าง ฉันจะใช้โค้กอย่างที่หนูน้อยต้องการ เชฟก็แค่ต้องเปิดฝาก่อนนะสิ จากนั้นก็เทโคลาลงในกระทะ แล้วก็ใส่เยลลี่หมีลงไปด้วย และในการทำเจลลี่เราต้องใช้เจลาตินเยอะๆ โชคดีที่ฉันมีมันอยู่ในมือเสมอเลย ตอนนี้เหลือเพียงแค่ผสมให้เข้ากัน แล้วก็เทกลับเข้าไปในขวด เอาละเทลงไปเลย สะดวกกว่าเยอะแบบนี้ เย้ เจลลี่เกือบจะพร้อมแล้วล่ะ มันดูน่าอร่อยมากเลย ฉันชอบมันนะ เกือบเต็มขวดแล้วล่ะ จากนั้นก็แช่แข็งได้ และนี่คือของเล่นล่าสุดของฉัน Super Fridge แค่แป๊บเดียววุ้นก็พร้อมแล้วล่ะ ดูสิ เห็นไหมสวยงามมาก ว้าว บราโวเชฟ ง่ายมาก แต่ขอบคุณค่ะ ฉันว่ามัน perfect มากเลย ฉันเห็นด้วย คุณย่าอย่าลืมน้ำผึ้งด้วยนะ โอ้ใช่ ขอบคุณที่เตือนจ้ะ มันเกือบจะพร้อมแล้วล่ะ เอ้ย มือของย่าเย็นมากเลย โอ้ไม่นะ เย็นจัง ทำไงดี ย่ารู้สึกไม่ค่อยดีนะ ต้องเป่ามันแล้วล่ะ
What?
โอ้ มันได้ผล พระเจ้าอวยพร ย่าไม่เป็นอะไรแล้ว เด็กน้อยเอาเจลลี่ไปเลยจ้า ว้าวสามอันเลือดเลยอะหนูไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีอะโอ้ น่ารักจังเลย หนูตัดสินใจแล้วอันนี้แหละ เจ้าหมีน้อย เธอเอาอะไรมาให้ฉันนะ เดี๋ยวก็รู้กัน เจลลี่น้ำผึ้งใช่ไหม เจ๋งเลย มันต้องทั้งหวานและก็อร่อยมากด้วย ไม่เลวใช่แล้ว ว้าว โคลาที่หนูชอบ มีอะไรอยู่ข้างในด้วยอะน่าสนใจจัง หนูอยากลองแล้วล่ะ โอ้บีบเจลลี่ออกมาได้ยากจัง แต่ว่ามันน่ากินมาก มาเลย อร่อย อร่อยแบบที่หนูชอบเลย นี่มันอร่อยจริงๆ ขอบคุณค่ะเชฟ
Cool!
ยังเหลืออะไรอีกนะ โอ้เจลลี่จากพี่สาว โอ้หนูเห็นลูกกวาดด้วย สวยจัง น่ากิน สุดยอด
Awesome!
นี่คือเจลลี่ที่ดีที่สุดที่หนูเคยกินมาเลย แน่นอนพี่สาวชนะค่ะ เป็นไปได้ไงอะเย้ ขอบคุณนะน้องสาว เก่งมากหลานย่า จานต่อไปก็คือวาฟเฟิลโอ้ เป็นตัวเลือกที่ดี อะไรนะ่ะย่าอ๋อย่าเข้าใจแล้ว ฉันทำไม่เป็นนะสิ มันต้องลองดู ในการทำแป้งสำหรับวาฟเฟิลเราต้องใช้แป้ง ไข่ และก็เนย จากนั้นก็ใส่น้ำตาล แล้วก็นมด้วย เยี่ยมมาก ที่ตีแป้งของย่าอยู่ไหนนะ ตอนนี้จะแสดงให้ดูวิธีทำนะ ย่าตีเร็วขนาดนี้เลย จะได้ไม่มีใครแซงหน้าย่าได้ โอ้ย่าของจริง เห็นแล้วใช่ไหมว่าย่าทำอะไรได้ เยี่ยมมากค่ะ คุณย่า โอ้ยก็แค่แรงคนแก่นะ ตีด้วยมิกเซอร์มันง่ายกว่าแล้วคะ แบบนี้เสร็จเร็วกว่าแถมเนื้อยังเนียนกว่าด้วย และฉันยังมีความคิดที่ดีด้วยนะ ฉันคิดว่าเด็กน้อยต้องชอบมันแน่นอน ฉันทำวาฟเฟิลหลากสีแหละ แป้งชามนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ส่วนอันนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีเขียวแล้วก็น้ำเงินด้วย ไม่ต้องพยายามหรอกนะเธอไม่มีโอกาสชนะแน่ เดี๋ยวเราก็รู้กัน
What?
อะไรเนี่ยทำไมต้องจริงจังขนาดนั้น โอ้เพิ่มนูเทลล่ากันดีกว่า และชัยชนะเป็นของฉันแน่นอน
Hey!
คุณย่ากับเชฟไม่เข้าใจเรื่องทำอาหารเลยนั่นเนี่ย ใครๆก็ชอบช็อกโกแลตกันทั้งนั้น ขณะที่พวกเขากำลังโต้เถียงกันฉันเตรียมวาฟเฟิลของฉันให้พร้อม โอ้ยร้อนจังเลย แต่หอมมาก งั้นฉันจะกินมันสักหน่อย ฉันต้านทานมันไม่ได้แน่นอน เจ๋ง อร่อยจัง ฉันเก่งจริงๆ นี่มันอร่อยมากเลยล่ะ ยำยำทำให้น้องไม่ใช่เหรอ ทำแบบนั้นไม่ได้นะ โอ้ใช่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูทำอีกอันละกัน งั้นระวังด้วยอย่ากินอีกนะ ดีนะที่ย่าคุมอยู่นะ หอมอร่อยน่ากินมากชัยชนะต้องเป็นของย่าแน่นอน
Uh-huh.
เฮ้ยยังเร็วเกินไปค่ะวาฟเฟิลของฉันสวยกว่าเยอะเลย เธอชอบกันไหมล่ะ เชฟเอาชนะย่าไม่ได้หรอกนะ ดูสิ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย มันบินได้วาฟเฟิลมันอร่อยมากเลย ฉันขอโทษนะน้องสาว แต่ฉันหยุดไม่ได้อะ นี่อะไรคะ เรากำลัง challenge กันอยู่นะ โอ้อะไรกันเนี่ย หนูกินไปนิดเดียวเองนะ เห็นไหมอย่าโกรธกันเลย งั้นจะทำอีกอันนะคะ โอ้อะไรกันเนี่ยหมดแล้วเหรอ ให้ตายได้ไงอะฉันควรทำยังไงกันดีเนี่ย นึกออกแล้ว ฉันมีบะหมี่หนึ่งกล่องอยู่ในกระเป๋าด้วย ฉันจะทำวาฟเฟิลออกมาให้ได้ ฉันแค่ต้องทำน้ำเดือด แล้วก็รอสักครู่ เทน้ำลงไปเลยบะหมี่ก็จะพร้อมแล้ว เครื่องทำวาฟเฟิลจะจัดการที่เหลือเอง เย้ ใส่ลงไปเลย แบบนี้แหละแล้วก็ปิดเครื่อง ส่วนที่เหลือฉันจะกินเอง โอ้ยมันอร่อยมากเลย หลานกินได้เยอะแค่ไหนเนี่ย ตะกละจริงๆเลยวาฟเฟิลที่สมบูรณ์แบบของฉันพร้อมแล้วล่ะ มันยอดเยี่ยมมาก ฉันจะหั่นมันออกมาเป็นสองส่วน ให้เหมือนสายรุ้งเลย และฉันทำครีมให้เหมือนเป็นก้อนเมฆด้วย เยี่ยมมาก ตกแต่งด้วย sprinkle นี่คือผลงานสุดชนะของฉันเลย เชฟทำออกมาได้สวยจริงๆด้วย แต่ย่ายังมีเคล็ดลับสู่ความสำเร็จเหมือนกันนะ บาสกินโรบินไงล่ะรสสตรอเบอรี่ด้วย ใส่ลงไปเลยหลานต้องชอบแน่ๆ ทั้งสวยแล้วก็น่ากิน ตามด้วยไอซิ่งด้วยนะ น่าสนใจ คุณย่าเก่งจังเลยอ่ะ ฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ทุกคนคิดว่ายังไงกับวัฟเฟิลของฉันล่ะ ฉันจะโรยด้วยชีสด้วยนะ เอาล่ะ ใส่ลงไปเลย เยอะๆชีสเยอะๆ เอาล่ะ โอ๊ย ฮัชเจ้า มันเข้าจมูกอะ จะจามอีกแล้ว เป็นอะไรไหม เธอเลอะไปหมดแล้วเนี่ย ต้องระวังมากกว่านี้นะ เออค่ะ มันเกิดขึ้นได้นะ ดูสิน่าสะอาดแล้วเดี๋ยวต้องเลียมือด้วย อร่อยจัง มารยาทละอยากลองไหมคะ ไม่เป็นไรขอบใจ เอาตามใจ เราพร้อมแล้วน้องสาว โอ้วาฟเฟิลจากบะหมี่มันไม่ธรรมดาเลย น่าสนใจจัง หนูไม่เคยกินมาก่อน กรอบดีนะ แต่ ไม่อร่อยเลยอะแย่มากแบบนี้หนูไม่กิน อะไรนะใจร้ายมากเลย ว้าววาฟเฟิลใส่รุ้งยำยำทั้งสวยแล้วก็น่ากินด้วย อร่อยมาก หนูชอบนะ
Cool.
เยี่ยม โอ้โห วาฟเฟิลใส่ไอศครีม เป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย แล้วก็สตรอเบอรี่ด้วย น่ากินมากๆ
Yummy.
สวยจังเลย ใช่แล้วมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ หนูอยากกินมากกว่านี้อีก คุณย่า คุณย่าชนะแล้ว ยินดีด้วยค่ะ โอ้เย่ อยากรู้จังว่าอะไรใต้ฝา แย่ไม่เคยเห็นอมยิ้มที่น่าขยะแขยงขนาดนี้มาก่อนเลยอะและใหญ่มากด้วย ของฉันขนาดปกติ แต่ว่ายังไม่ดีเท่าไหร่
Come on!
สาวๆ ครั้งนี้เราโชคไม่ดีเลยอะ
What?
แต่ว่าแคนดี้โชคร้ายที่สุดนะ
Uh-oh!
จริงด้วย แต่ว่าเธอต้องกินก่อนนะ เพราะว่าเธอได้เล็กที่สุด มาลองกันหวังว่าฉันจะไม่อ้วกนะ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้โอ้แมลงวันมีชีวิตอยู่ แย่น่าอยากแย่งอะแมลงวันเป็นๆอยู่ในปากหยุดหัวเราะเลยนะ กินได้แล้ว นั่นแหละสิ่งที่ฉันกลัว หวังว่าแมงป่องจะไม่ต่อยฉันนะ
Cool!
แต่ว่ารสชาติสุดยอดไปเลยอะ
Uh-oh!
ดูเหมือนฉันจะลืมสิ่งที่อยู่ข้างในไปแล้ว มันคือแมงป่องตัวจริงๆ และมันต่อยจมูกฉันด้วย เจ็บจังเลยอะ เพื่อนๆยังมาหัวเราะฉันอีกนะ แคนดี้ กินได้แล้ว ทำไมล่ะปลาจะไม่ต่อยฉันแน่นอน แต่ยังไงมันก็น่าขยะแขยง พวกเธอพูดถูกจริงๆอมยิ้มอร่อยมากเลยอะ
Awesome! Oh, man!
ฉันมีเดียแล้วฮอลลี่ในขณะที่เขากินเรามาเล่นกันเถอะฮอลลี่อย่านอนนะตื่นสิ บอกให้ตื่นไง แคนดี้กินใกล้เสร็จแล้ว
Oh, come on!
ทำไมฉันใช้เวลานานขนาดนี้ มีวิธีกินให้เร็วขึ้น เออทำอะไรอะ ระวังด้วย แบบนี้แหละ ทีนี้ฉันก็กินได้แล้ว และกินได้เร็วด้วย อร่อยจัง สุดยอดไปเลย สาวๆ แล้วฉันยังมีอีกด้วย แล้วปลาล่ะ นึกว่าพวกเธอลืมไปแล้วอะ มันน่าขยะแขยง แล้วก็เหม็นด้วย เอ้ย อะไรกันเนี่ย มันยังมีชีวิตอยู่ เจ็บจัง ฮะ แคนดี้โดนปลาตบ ไม่ตลกเลยนะ ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้ อ๋อดูเหมือนฉันจะรีบกินไปหน่อย เพราะมันน่าขยะแขยงเกินไป ฉันจะอ้วกแล้ว แต่ยังไงเธอต้องกินให้หมดนะ ฉันรู้วิธีทำให้มันจบเร็วๆ เอ้ย เรียบร้อยน่าขยะแขยงฉันทำได้แล้ว โอ้ยเจ็บนะ แคนดี้ระวังหน่อยสิ Oops เอาล่ะ ครั้งนี้ฉันเปิดฝาเป็นคนแรก
Okay.
ฉันชอบทวิกซ์ yum yum ส่วนฉันก็ชอบช็อกโกแลตเหมือนกัน แต่ทำไมเล็กจังเลยอ่ะโชคไม่ดีเลย
Awesome! Come on!
โอ้ว้าว ดูสิ ฉันได้แท่งใหญ่ยักษ์
Really?
แบบนี้สิฉันเข้าใจ ช็อกโกแลตแท่งใหญ่
Oh,
แต่ซาร่าเธอได้กินก่อนนะ
Okay.
ได้เลย หวังว่าอย่างน้อยมันจะอร่อยที่สุดล่ะ แต่กินด้วยมือค่อนข้างลำบาก ดังนั้นฉันจะใช้แหนบกิน มาลองกัน ไม่เลวเลย อร่อยมากๆ
Oh, man!
ฉันสามารถกินได้อย่างเร็ว ตาเธอแล้วล่ะ ฉันอยากลองมันนานแล้ว ไลล่าระวังด้วยสิ ไม่เลิศเลยนะ ฉันแค่อยากกินทวิกซ์ให้เร็วที่สุดนะ มันอร่อยเกินบรรยาย จนฉันอยากกินให้หมดในครั้งเดียวเลย นี่ระวังด้วยสิ ตอนนี้เรามีช็อกโกแลตไปทั่วแล้ว ช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ ฉันเหนื่อยแล้ว ไม่มีทางเธอต้องกินที่เหลือให้หมดนะ ฉันจะพยายาม ฉันรู้จักวิธีกินให้เร็วที่สุดด้วยล่ะ ไม่จริงนะ ได้ผลล่ะ ฉันแค่ต้องการความช่วยเหลือ คอฉันเป็นอะไรไปเนี่ย ฮะไม่ต้องคิดมากนะ มันเหมาะกับเธอออกนะ ตอนนี้ก็ตาฉันกินแล้ว แต่ก่อนอื่น ฉันใช้มันแกล้งไลล่า คิดว่ามันเหมือนเขี้ยวแวมไพร์ไหม ฮะ เหมือนมากเลย แต่ทำไมเป็นสีน้ำตาลล่ะ ตอนนี้ทุกคนหัวเราะแล้ว ก็ได้เวลากิน อร่อยจัง ยังมีอะไรที่เจ๋งกว่าทวิกซ์อีกไหมเนี่ย ต้องเลียนิ้วเลยล่ะ ครั้งนี้อะไรรอเราอยู่นะ อะไร แค่นี้เหรอ ฉันไม่กินหรอกนะเมล็ดแตงโมอ่ะ ส่วนฉันได้แตงโมจริงๆ แบบเป็นชิ้นนะ ส่วนฉันได้แตงโมทั้งลูก แต่ว่าให้พอลลี่เริ่มก่อนนะ ก็ได้เพราะฉันหิวที่สุดแล้ว อร่อยจัง เป็นแตงโมที่ฉ่ำแล้วก็หวาน ฉันจะกินมันอย่างรวดเร็ว
Oh, really?
วิเศษไปเลย เอาเม็ดไว้ที่ไหนดีอะ ไลล่าช่วยที อ๋อ พอลลี่ เม็ดของเธอทะลุเปลือกแตงโมไปแล้วอะ ตอนนี้ฉันก็รู้ว่าข้างในมีลูกกวาดหลากสีอยู่เยอะแยะเลย เจ๋ง ลูกกวาดก็อร่อยมากๆด้วย แต่ว่าเราอะไรอยู่ล่ะ กินให้หมดไปเลยทีเดียว วิเศษ มีบางอย่างบอกฉันว่าเปลือกแตงโมก็อร่อยเหมือนกัน แล้วมันก็จริงด้วย ฉันมีความสุขมาก โชคดีสุดๆเลย สาวๆ ฉันรู้สึกดีใจมาก เอาล่ะซาร่า ได้เวลากินแตงโมแล้ว การกินเม็ดแตงโมเป็นเรื่องแปลกอะมันไม่อร่อยเลยนะ แต่ฉันรู้ว่าสามารถทำอะไรกับมันได้ ทำไมไม่ปลูกแตงโมจริงๆล่ะ คุณย่าสอนฉันเรื่องการปลูกต้นไม้เป็นอย่างดี ซาร่าระวังด้วย ตอนนี้มีดินกระเด็นไปทั่วแล้วนะ เอ้ย แอะมันเข้าปากเราด้วยอะ และทีนี้เราต้องใส่เมล็ดลงไปในหลุม แบบนี้แล้วก็กลบไว้ จากนั้นก็รดน้ำ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือรอ
Awesome!
โอ้อะไรกันเนี่ย มันโตเร็วมากเลย ไม่อยากเชื่อว่าเธอทำสำเร็จ ฉันปลูกแตงโมได้ ทีนี้ก็ได้เวลาหั่นแล้ว ย่า จะได้กินแตงโมสดๆหวานฉ่ำ และแน่นอนเนื้อมันทั้งหวานและก็ชุ่มฉ่ำมากเลย
Cool!
อร่อยจัง ฉันมีความสุขมาก ซาร่าเธอกินตลกมากเลย